มาจวดจวด
เอามือเอาเดี๋ยวให้ไปต่อตัดผมเลยเอาไปต่อ
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ตู้ยคักๆล้นนี่อืม
ให้สะพาน
จวดนี่พี่น้องนี่
ตอนปลาร้าเน้นๆเลย
อืม
ของชอบ เสียดายมึงมีตอนฉีกหรอก
ห้ามไปใส่ห้ามไปกินตอนมัน
บอกได้กินได้ติดใจเลยจะบอกก่อนนะ
นั่นเห็นบ่ติดใจ
เอา
เอาตัวนี้เป็นยัง
เด้ตอนมันเด้
มา คำสุดท้ายนี่
หืม
คำสุดท้าย
ว่าดอก
เอา
ลูกถอกจะพามันนะครับ
นี่คำสุดท้ายนี่พี่น้องนี่
โยโย่
อืม ให้มาแม่ ยั่ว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 จวดจวด แซ่บ กินน้อยแซ่บน้อยกินหลายแซ่บหลายแล้ว
แล้วต้นนั่นหูในนั่นก็